สวัสดีครับพ้อกันอีกพ้อกันประจำน้อยร่วมประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาแต่ก่อนอื่นเราก็ไปเบิ่งผลของเมื่อวานนี่ซะก่อนเนาะครับเนาะอืม เมื่อวานวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาหกเจ็ดให้เด่นไปที่แปด สี่ ศูนย์ หกเน้นวิ่งรูดที่แปดกับศูนย์ อ่าน้อยเฉพาะกิจออกสามหนึ่งหก อ่ากับสามแปดกับเขาตัวกับตัวกันแปดสามสามแปด น้อยพิเศษออกศูนย์ห้ากับเก้าหกเข้าศูนย์ห้าตรงๆเข้าหกเก้าเก้าหก ตัวกลับ น้อยปกติออกสองเจ็ดสี่กับเก้าสาม อันนี้จับคู่บ่ถือสี่เนาะเก้าสามบ่มี น้อยออกเจ็ดสี่ห้ากับสองศูนย์ อันนี้ก็จับคู่บ่ถือบ่มีสี่ห้าบ่มีสองห้าบ่เป็นหยังตามต่อมื้อนี้เด้อครับเด้อวันที่ยี่สิบห้าบัดนี้ ยี่สิบห้า มีนาหกเจ็ดเด้อ มื้อนี้ให้เด่นไปที่ห้าสี่เจ็ดหกเน้นวิ่งรูดที่ห้ากับสี่ ห้าก็จะมีห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ดห้าสามตัวกันคือห้าเก้า เน้นก็คือห้าหนึ่งกับห้าสอง สี่ก็จะมีสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สองสี่เก้าตัวกันคือสี่แปด ตัวเน้นคือสี่หนึ่งกับสี่สอง เจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหกตัวกันคือเจ็ดเก้าตัวเน้นก็คือเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดหก หกก็จะมีหกสองหกสี่หกศูนย์หกแปดตัวกันคือหกสามตัวเน้นของหลักหกก็คือหกสี่กับหกแปดอืมอย่าลืมไปกลับเด้อล่ะเด้อ อ่านคำเตือนทุกครั้งที่เข้ามาชมเด้อครับเด้อเป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนการพนันนะครับเด้อ อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามของ YouTube ของต่อมหาเฮงเท่านั้นเด้อครับเด้ออืม อันนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนการพนันเด้อคำเตือนนี่อ่านให้ขึ้นใจ ตัวเด่นผมนี่ เอาทุกมือเด้อครับเด้อถ้าบ่มักตัวที่ผมจับคู่ให้ตัวเน้นให้นี่ก็สามารถเอาตัวเด่นนี่ไปจับกับผู้เพิ่นแม่นๆอาจารย์เก่งๆเด้อครับเด้อเข้าทุกมืออ่าเบิ่งคลิปเก่าได้เขาคือเขาบ่เขาคือบ่เขาอืม เน้นวิ่งรูดที่ห้ากับสี่มื้อนี้ผมมั่นใจว่าห้ากับสี่นี่สิต้องมาจักสิมาน้อยได้ละอืม มั่นใจมากๆเลยมื้อนี้ อ่า สองตัวนี่ห้ากับสี่นี่มั่นใจแห้งอืมมื้อนี้ อ่า อย่าลืมเด้อล่ะคำอ่านคำเตือน อ่านคำเตือน อืม อ่าเบิ่งเพื่อความสนุกสนานไปคลายเครียดไปบ่มีหยังอย่าไปคิดหยังหลาย อ่า เอาพอประมาณ อืม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ทาง YouTube ของต่อมหาเฮงด้วยครับเด้ออ่าไปเขามาเบิ่งคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมาน ตอน บ่ายๆแลงๆก็เฮกันอืม อ่า ให้โชคให้หมานด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ